สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวไมโครโฟนไร้สาย หรือไมค์ลอยเดี่ยวนะครับ ผมพยายามหาตัวที่มันราคาประหยัดแล้วคุณภาพมันพอใช้ได้หน่อยนะครับ ไม่ง้องแง้งเหมือนตัวเก่าที่เคยรีวิวตัวละ199 บาท ตัวนั้นมันง้องแง้งเกินไปนะครับ แล้วมีเสียงรบกวนเวลาที่ เสียบทิ้งไว้สักพักเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงซ่านะครับ มันจะเกิดเสียงซ่า รู้สึกว่าเราจะปิดไมค์ไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเสียบไว้กับเครื่องขยายเสียงแล้วเนี่ยจะต้องเปิดไมค์ไว้ตลอด ถ้าปิดไมค์เนี่ยมันจะซ่าทันทีนะครับ ทีนี้ก็ มาค้นเจอตัวนี้นะครับที่น่าสนใจเป็น SKG นะครับ รุ่น SK-555 นะครับ เป็นไมโครโฟนไร้สายแบบพกพานะครับ พกพาก็คือ ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ใช้ถ่านอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องชาร์จด้วยนะครับ แล้วถ้าราคาใกล้เคียงกันมันก็จะมีของจีนอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นคลื่น UHF ด้วยนะครับ มัน 299 บาทตัวนั้นนะครับ แต่ว่า UHF ความถี่ที่เขาใช้นั้นมันกำลังจะผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เป็น VHF เป็นความถี่ที่ยังไม่ผิดกฎหมายนะครับ ที่กล่องนะครับก็จะมีบอกรายละเอียด นี่นะครับ สามารถรับสัญญาณได้ประมาณ 30 เมตรนะครับ อันนี้ก็ค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าใช้งาน ไม่มีเสียงซ่านะครับ ในคำอธิบายที่เขาบอกไว้ ตัวนี้นะครับก็เป็นไมค์ลอยพกพานะครับ ที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ใช้กับถ่านได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวไมค์นะครับ คือไอ้ไมค์ลอยพกพาเนี่ยมันก็จะสะดวก ตรงที่ว่าเราใช้กับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ หรือว่าลำโพงล้อลากอย่างนี้นะครับ มันพกพาได้ไม่ต้องเสียบปลั๊ก หรือว่าเป็นรถเครื่องเสียงรถแห่อะไรพวกนี้นะครับ พวกนั้นเขาใช้ไฟแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็ ไปเสียบใช้ได้เลยใช้ถ่านนะครับ พวก ตัวนี้น้ำหนักก็ถือว่ายังไม่ได้หนักมากนะครับ น้ำหนักก็เบาอยู่ยังเบาอยู่นะครับ วัสดุของพลาสติกเกรดยังดู ได้หัวเป็นเบต้านะครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ หัวเป็นเบต้านะครับ หัวเบต้า คือเรียกว่าหัวเบต้าเนาะแบบนี้มันคล้ายๆหัวของ ไมชัวเบต้านะครับเบต้า58นะครับ ได้หัวเป็นเบต้าเนี่ยมันก็น่าจะดูดเสียงได้ดีนะครับ หัวเบต้าดูดเสียงได้ดี แล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะ เพราะนะครับของเบต้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด มีตรงกลางนะครับ ตรงกลาง standby ตรงกลางแล้วก็เปิดข้างบนนะครับ off นะครับ ถ้าไม่ให้มันซ่าน่าจะต้องไว้ตรงกลาง standby เอาไว้นะครับ บางตัวนะครับ นี่คือตัวไมค์นะครับ เป็นสีเทาเทาดำเทาเข้มนะครับ ใช้ถ่าน AA 2 ก้อนนะครับ จะมีแถมมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวไมค์นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือพร้อมใบรับประกันนะครับ ใบรับประกัน ไม่รู้ว่าใบรับประกันใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าบริษัทนี้มันยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาก็เริ่มจะเอาของมา โละสต็อกกันเยอะแล้วนะครับ เรามาดูจุดเด่นของตัวรับสัญญาณนะครับ ที่ว่าได้ 30 เมตรเนี่ย ตัวรับสัญญาณเนี่ยใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ นี่แหละครับข้อดีของมันคือเราไม่ต้องชาร์จถ่านนะครับ ไมค์พกพาหลายตัวต้องชาร์จถ่านนะครับ เป็นตัวเล็กๆ มีเสาโผล่ออกมาแล้วก็ต้องชาร์จถ่าน ซึ่งเราไม่รู้ว่าบางทีเราใช้ไปถ่านมันจะหมดตอนไหนนะครับ จะให้ชัวร์ก็ต้องเสียบทิ้งไว้นะครับ ตรงเนี้ยเขามีตัวพ่วง มาอีก1ตัวนะครับ ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวดูในคู่มือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็นี่นะครับจุดเด่นของเขา มีเสาเพิ่มขยายสัญญาณนะครับ เป็นเสาเพิ่มระยะนะครับ นี่เสาอากาศนะเสาหนวดกุ้งมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เสียบเข้าไปกับช่องเสียบไม้ได้เลย แล้วก็ ดึงเสาอากาศออกมาแค่นี้เองนะครับ แล้วเขาก็จะแถม ตัวกันกลิ้งไมค์มาให้1ตัวนะครับ สีส้มแป๊ดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้รูที่เขา มีให้มาเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร รูที่5สามารถ เพิ่มแจ็คอินเข้าไปได้นะครับ สมมุติว่าเรามีไมค์สายอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เสียบไมค์สายเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าเรามีไอ้ตัวเนี้ยอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดช่องเสียบไมค์ของเรามันมีช่องเดียว อย่างเช่นตู้ลำโพงล้อลากอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีช่องเสียบไมค์แค่รูเดียว เราก็พ่วงมันตรงนี้ได้อีกนะครับ ถือว่าเขาคิดมาดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นงานที่ผมมองว่ามันน่าจะพอใช้ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นของแบรนด์นะครับ SKG แล้วมันก็ราคาเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ 500 กว่าบาท 599 เลยนะ ถ้าเรา ไม่ได้ดูดีๆนะครับ ซึ่งราคาที่ผมได้มาตัวเนี้ย เป็นราคาขายอยู่ 389 บาทนะครับ 389 บาท ถือว่า พอได้นะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็ไปซื้อไมค์ดีๆ แบบ มีตัวรับสัญญาณแยกเลยดีกว่านะครับ หมดจากนี้ก็คงจะไม่ซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เรื่องเนี่ยก็คงจะ ใช้ไมค์สายละ กะว่าจะหาไมค์ลอยราคาถูกๆมาไว้ใช้ไม่ต้องเกะกะสายนะครับ ใช้ในบ้านนะครับ ไม่ได้ใช้เคลื่อนที่ไปไหน โอเคนะครับ นี่ก็คือ ไมค์ลอย SKG นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านที่แถมมาก็ดูดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ดู ไม่ได้เหมือนถ่านไอ้ที่ว่าเขาให้พร้อมกับของเล่นที่ทดลองของเล่นนะครับ มันจะขึ้นว่า wireless connection นะครับ ซึ่งน่าจะมีแค่นี้นะครับ มันคงเป็นไฟแบบ เขียนตัวหนังสือเอาไว้ แล้วก็เอาไฟส่องแค่นั้นเองนะครับมันไม่ใช่ว่าจะมีเลข ของความถี่อะไรต่างๆนั้นถ้าอย่างนั้นก็คงจะหรูมากนะครับอันนี้เป็นตัวหนังสือแล้วก็เอาไฟส่องเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ดูดีมีราคาขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานตัวรับสัญญาณนะครับผมชอบมันตรงที่ มันไม่ต้องชาร์จนะครับเพราะถ้าชาร์จเนี่ยผมคงจะไม่สะดวกขี้เกียจมาคอยดูคอยชาร์จมันนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อย เปิดติดใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบคุณภาพเสียงกันนะครับว่ามันพอใช้ได้ไหมนะครับ ทดสอบทดสอบเช็ค1 2 3เช็ค นี่นะครับคือตัวไมค์ของ SKG รุ่นตอง555นะครับเสียงโอเคเลยนะครับเสียงออกมาได้ดีมากมัน ดูเสียงได้ดีนะครับดูเสียงได้ดีแต่ว่า ในเรื่องความใสของเสียงนะครับเสียงจะออกเป็นนุ่มๆทุ้มๆนะครับ ถ้าเราอยากได้ใสกว่านี้เราจะต้องเร่งเสียงแหลม เร่งเสียงแหลมที่ตัว control ไมค์นะครับตัวมิกเซอร์ อันนี้จะเป็น ปรับไว้ที่กลางนะครับเสียงแหลมอยู่ตรงกลางเสียงกลางอยู่ตรงกลางแล้วก็เสียงเบสเนี่ยปรับลดลงมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันออกทุ้มนะครับตัวไมค์มันจะออกทุ้ม หัวไมค์เป็นหัวเบต้าแล้วก็ดูเสียงได้ดีนะครับ เวลาขยับไมค์ก็มีเสียงนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ก็ไม่น่าเกลียดมากอันนี้คือตัวไมค์ที่ผมเอามาไว้หน้าลำโพงนะครับเพื่อให้ได้ยินเสียงการทดสอบไมค์ตัวนี้ออกมาจากตัวลำโพงนะครับเป็นลำโพงขนาด5นิ้ว2ตัวนะครับ เสียงแหลม1ตัวลำโพงของ Family นะครับ มีความซ่านิดๆนะครับถ้าเกิดเราเร่ง วอลลุ่มเยอะนะครับ จะได้ยินเสียงซ่านิดๆนะครับ เดี๋ยวลองปิดไมค์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเสียงซ่าจะหายไปอันนี้จะมีเสียงซ่านิดๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการดูดเสียงในเรื่องของน้ำเสียงนะครับถือว่าใช้ได้กับราคานี้นะครับเสียงซ่าก็ไม่ได้รบกวนรุนแรงมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่เอาไปใช้กับตู้ลำโพงพวกล้อลากเคลื่อนที่ประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย ก็พอใช้ได้นะครับ และนี่ก็คือไมโครโฟนไร้สายนะครับ ไมค์ลอย SKG ราคาประหยัด 389 บาทนะครับ ใน Shopee มีนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าใครสนใจนะครับ เขาจะแถม ไอตัวนี้มาด้วยนะครับ นี่ถ้าเกิดเครื่องเสียงใครที่เป็นแจ็คเล็ก อย่างเช่น mini compo นะครับ mini compo เครื่องเล่นเสียงเครื่องเสียงบ้านนะครับ ก็เสียบนี้เข้าไปแล้วก็เสียบอันใหญ่เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ครบครันนะครับ ครบครัน ถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ